ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันเป็นสีเขียวและผลลัพธ์ออกมาก็คือ texture มันลิงก์ติดกันเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับช่อง Legacy ครับผม วันนี้นะทุกคนผมจะมาแก้ปัญหาให้กับเพื่อนๆนะครับผม ถามกันมาเยอะนะครับว่าทำไมเราเรนเดอร์แล้ว texture มันไม่ขึ้นนะครับผม การที่ texture มันไม่ขึ้นนะทุกคน ส่วนใหญ่เราจะเจอกับปัญหาที่เราย้ายเครื่องนะครับทุกคน เวลาเราทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วเราจะย้ายเครื่องไปที่มหาลัยหรือเราจะย้ายเครื่องไปที่เครื่องเพื่อนเนี่ย แล้วเวลาเรนเดอร์ออกมาแล้ว texture มันไม่ขึ้นนะครับผม เราจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำซึ่งมันง่ายมากๆนะทุกคน ผมจะมาแก้ปัญหาตรงจุดนี้แหละ และทำยังไงถึงมันจะเรนเดอร์แล้วขึ้น texture ครับ ก่อนอื่นนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกุ้งกิ้งกังให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ไป ตอนนี้เรามาอยู่หน้าตาโปรแกรมที่เราจะทำงานแล้วนะทุกคน คราวนี้อันดับแรกนะทุกคนที่เราจะต้องมาเช็คกันเลยนะครับผมลองลองกดห้าให้ทุกคนดูนะ นี่คือการกด ห้า เพื่อโชว์ polygon นะครับ แล้วถ้าผมกด หก ล่ะ กด หก คือการโชว์ texture นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย texture มันไม่มานะ texture มันไม่มา แล้วผมจะลอง render ดูนะว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมลอง render ดูนะ อันนี้ cache เก่าผม ปึ๊บ ลอง render ดู เห็นไหมครับ texture มันไม่มานะทุกคน มันจะขึ้นแค่ material อะไรแบบนี้นะ ซึ่งการที่เราย้ายเครื่องไปที่เครื่องอื่น หรือว่า drive อื่นเนี่ย สิ่งที่มันสำคัญนะทุกคน อันดับแรกในการทำงานพวกนี้เราต้องทำการ set project ครับ ถ้าเราทำ set project นะ เวลาเราทำอะไรพวกนี้โปรเจกต์มันก็จะลิงก์เข้าโปรเจกต์ทั้งหมดเลยเนาะ มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะทุกคน แต่ถ้ามันยังมีปัญหาอยู่เนี่ย มันจะเกิดจากการที่ drive ของเราอ่ะ มันไม่ตรงกัน อ่ะ เราลองมาเช็คกันดูครับ ผมอะเอาปัญหาเนี้ยนะทุกคน เพราะว่าผมมาทำการย้าย ย้าย ย้ายโฟลเดอร์ texture ผมนะ เออ แล้วก็จะได้ให้ทุกคนดูว่าผมจะแก้ไขยังไง ซึ่งตอนนี้ texture ผมอะมันอยู่ที่ drive E drive เก่าผมนะครับ คราวนี้ผมเอามาอยู่ที่ drive เอส เอส ดี นะ ตอนแรกมันอยู่ที่ drive E ถูกต้องไหม คราวนี้ผมมาย้ายโปรเจกต์ทั้งหมดมาที่ drive X ของผมนะ ผมก็ไปเลย ไปที่ YouTube ของผมนะครับ อ่า ผมก็ไปหาว่าผมสร้างโปรเจกต์ไว้ตรงไหน ซึ่งคราวนี้ผมไม่ได้เซตโปรเจกต์เนาะ ผมไม่ได้เซตโปรเจกต์ ซึ่งมาดูว่าโปรเจกต์ของผมเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ นี่คือ texture ของผม ใช่ไหม คราวนี้มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนที่อยู่ เราจะไปแก้ไขมันยังไง อ่ะ วิธีง่ายๆครับ ไปที่ Windows นะครับผม แล้วก็ General ไปที่นี่ครับ File Path Editor ครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นนะทุกคนจะสังเกตได้ว่าเนี่ยมันขึ้นสีแดง คือ path texture มันอ่ะ มันไม่ลิงก์กันนะครับ มันไม่เข้ามาในหาของเอ่อ Material เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการคลิกนะครับผมอันไหนที่มีปัญหาเนาะบางอย่างถ้ามันติดก็ไม่ต้องสนใจมันเราคลิกอันที่มันไม่ติดเนาะ ต่อมาเรากดที่นี่ครับ Depart นะครับผมผมเลือกนะตอนแรกมันจะไม่มีติ๊กถูกนะผมก็ไปเลือก Drive ที่ผมต้องการที่จะเลือกนะครับผมที่ผมย้ายเป็นอันใหม่เนาะ ก็คือสมมติผมไปที่ Drive X แล้วก็โปรเจกต์ของผมเลย อ่าอยู่ไหนเอ่ยอ่านะฮะน้องพุชจีนของเราปุ๊บผมก็เซตเลยครับ กดเซตเรียบร้อยแล้วให้กด Search นะครับผมปุ๊บหลังจากนั้นเราลองดูนี่นะไอ้ที่เป็นสีแดงนะครับเราลองกดดูปุ๊บ เห็นไหมครับมันเป็นสีเขียวและผลลัพธ์ออกมาก็คือ texture มันลิงก์ติดกันเลยครับผม เป็นไงกันบ้างครับผมผมก็ทำการลิงก์ texture ให้ทุกคนได้ดูแล้วเนาะว่ามีวิธีการแก้ปัญหาอะไรยังไงนะครับผมก็ปัญหาอาจจะเกิดจากการที่เราย้ายโฟลเดอร์นะครับผมหรือเปลี่ยน drive ในการโปรเจกต์มันไม่ sync กันอะไรแบบนี้นะครับผมหรือเราไม่เซตโปรเจกต์ในการทำงานอันนี้ก็จะมีปัญหานะครับผมเนี่ยสำคัญสิ่งแรกที่ต้องเช็คก็คือเราควรทำงานในโปรเจกต์เนาะและหลังจากนั้นนะครับผมเราก็ค่อยมาทำวิธีนี้ถ้าการเซตโปรเจกต์มันไม่ได้ผลนะครับผมก็หวังว่านะครับผมสิ่งนี้มันน่าจะตอบโจทย์น้องๆเนาะที่ย้ายเครื่องไปเรนเดอร์ที่มหาลัยหรือย้ายเรนเดอร์ไปที่เครื่องของเพื่อนนะครับผมถ้าหวังว่าคลิปนี้อยากให้ผมมาช่วยแก้ปัญหาโอ๊ยเดี๋ยวนึงนะ ผม คือถ้าอยากให้ผมช่วยแก้ปัญหาอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปอะไรแบบนี้นะแต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมอันนี้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เพื่อนๆสามารถที่จะทำได้นะทุกคนก่อนจะจากกันไปนะครับผม บ๊ายบายอย่าลืมเซตโปรเจกต์ด้วยก่อนทำงานจุ๊บๆ
And my soul beats a sound loud enough to quiet the thunder. A love with no doubt, and now I'm never gonna slow down. Never gonna slow.